An Uninspired Parent ตอนที่ห้าค่ะ ตอนนี้พูดถึงอาหารการกินค่ะ การปกติเนี่ยก็กินทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เป็นคนถ่ายรูปลงอะไรเท่าไหร่หรอก จนกระทั่งท้องเนี่ยก็พบว่ากว่าจะกินได้มันยากลำบากเหลือเกิน ดังนั้นตอนนี้ก็เลยขออุทิศให้กับอาหารการกินที่กินในช่วงตั้งครรภ์นะคะ แต่ที่ว่ามาทั้งหมดเมื่อกี้สิบวินาทีแรกนั้นนะคะ เป็นอาหารที่ยังที่กินตอนไม่ตั้งครรภ์นะคะ และหลังจากที่กินซูชิเมื่อกี้เนี่ยแหละค่ะ ก็เริ่มรู้สึกกินไม่ลง แม่ก็เลยบอกว่างั้นลองตรวจดู ก็รู้เลยค่ะ สองขีด จากนั้นก็อยากของเปรี้ยว ของที่เคยกินได้เยอะก็กินได้น้อย ที่ช่วงนั้นไปเดทในช่วงวาเลนไทน์นะคะ พี่เด่นร้านอีเดนอุตส่าห์จัดปาร์ตี้อย่างดีก็ทานได้น้อย แอบทานไวน์นิดนึง ขนมนี่ก็ยังกินได้อยู่ค่ะ แต่ว่าความอยากมันน้อยลงค่ะ วันไหนอยากกินผักก็ได้แต่กินผัก ไอติมของเปรี้ยวก็ต้องเข้า ช่วงนี้มันเป็นช่วงมะยงชิดอะนะคะ อืม มันของกินก็ไวๆค่ะ ส่วนใหญ่พอมันกินได้น้อยเนี่ย อันนี้คือของโปรดก็คือมาม่าบีบมะนาวนะคะ แล้วก็พักไม่ทันก็ยังวนๆอยู่เนี่ยแหละค่ะ ของเปรี้ยวๆแบบแกงกิมจิอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ไปเปิดโลกในอันกึ่มอันกามา อ่า อันนี้เป็นของโปรดเลยร้านปันปันนะคะ เป็นพิซซ่าอาหารอิตาเลียน คือลูกชอบกินอาหารอิตาเลียนเลย ซีซ่าสลัดคือดีจัดๆ ส่วนกาแฟที่ทุกคนถามมาว่ากินได้ไหมกินได้ค่ะ ก็เอสเย็นก็กินได้ด้วย ปกติที่ร้านไม่ขายเราก็ทำกินให้พี่เฟิร์มทำใส่สลับหวานๆ ก็มันหวานมันความหวานมันขวบบวกโคลบอะเนาะ อืม อันนี้ของโปรดแก้วบูติกเมื่อกี้นะคะ บัวลอยน้ำขิง อันนี้ก็เปิดโลกเหมือนกัน ปกติไม่กินน้ำขิง แต่ว่าน้ำขิงมันทำให้สดชื่นได้จริงๆ เค้กวันเกิดกลับมาซีซ่าสลัด กาแฟเปรี้ยวกินได้แล้วค่ะ ช่วงที่พอเริ่มกินได้นะคะ ก็ทีนี้จัดเต็มเลยค่ะ ไม่ว่าจะข้าวมันไก่ ข้าวผัด ขนมเค้ก น้ำหนักพุ่งไหม เดิมทีเนี่ย หนัก ห้าสิบห้า ค่ะ แล้วช่วง สี่ห้า เดือนแรกที่อ้วก สามวันต่อสัปต่ออ้วก สามมื้อต่อวันเนี่ย น้ำหนักมันก็ลงไปถึงแบบ เอ่อ สี่สิบเก้า นะคะ แล้วตอนนี้ก็กลับพุ่งมาที่ ห้าสิบเก้า เช่นเดิม อาหารเกาหลี อาหารนานาชาติเนี่ยเป็นเป็นอาหารโปรด ไอศกรีม คิมบับร้านโปรด ร้านนี้กินแล้วแบบนึกถึงตอนแต่งงานนะคะ เพราะว่าตอนแต่งงานสั่งไปกิน โตโบกีนะคะ คืออาหารเกาหลีอะจริงมันก็หมักๆดองๆก็ไม่ควรกินอะเนาะ อันนี้ตอนไป อินโดนะคะ ปกติ ผู้หญิงตั้งครรภ์เขาต้องมีแบบ baby moon เนาะ พอเริ่มกินได้เราก็ต้องแบบไปทริปไปเที่ยวเนาะ ก็ไปแค่นี้ค่ะ อินโดค่ะ สุดท้ายกินอะไรไม่ได้ก็กลับมากินหมูย่างที่ไทยนะคะ หมูปิ้ง อันนี้ก็ราเมงเต อีกร้านที่ฝากท้อง เพราะว่ากินดึกอะค่ะ มันมีไม่กี่ร้านที่เปิด แล้วก็กาแฟนะคะ
ว่ามีขาย
อันนี้เป็นเมนูใหม่ของเจ้าอยู่เขาก็คือเป็น
อ่า
เพิ่งรู้ว่า Honey Toast เนี่ยมันสั่งเป็นกะทิได้
ค่ะ
อันนี้ชาบูบารุที่กินหม้อคนเดียวนะคะ ก่อนท้องก็ชอบมากนะ อันนี้ซื้อสั่งสั่งสั่งนี่กลับบ้าน ร้านโปรดใหม่เอี่ยมนะคะ นี่ก็ร้านโปรดค่ะ ปรีดี เมนูใหม่เป็น พาสต้านะคะ อาหารเช้า แซนด์วิชไข่ ถูกใจอ่ะ มันหอมๆนัวๆแบบ แต่มันต้องกินตอนที่แบบเขามาเสิร์ฟเลยนะ ทุกคนอย่ามัวถ่ายรูปนะ นี่เป็น egg แล้วก็ bread cheese bread แต่ว่ากินคนเดียวไม่หมดเนาะ ต้องแบ่งๆกันนะคะ ก็ sourdough อร่อยอ่ะอันนี้ พระเอกตลอดกาล อืม เกมๆกรอบๆ อันนี้สั่งมาในใน อาหารเช้านะคะ นี่ค่ะ อย่างที่บอก เปิดโลกน้ำขิง คือมันช่วยแก้แบบ แก้เลี่ยนมากเลยอะ แล้วพอเริ่มกินน้ำขิงได้ก็คือหายแพ้ท้องแล้วค่ะ ร้านอาม่านะคะ อยู่ตรงพระรามสี่หน้าโรงรับจำนำ ราคาย่อมเยาแล้วก็อร่อยจัดๆ ตอนนี้ยังคิดอยู่ว่าอยากอยากเอาบัวลอยน้ำขิงอาม่ามาขายที่ร้านมาก ไอศครีมต้องมีติดตู้ค่ะ แล้วก็มีสุกี้พรสิริ ทาสการตลาด ติ๊กต็อก ของเรานะคะ แบบเราเนี่ยมันก็ต้องสั่งอยู่แล้วเนาะ หลังจากใช้ความพยายามอยู่วันสองวันนะคะ พี่เฟิร์มก็ทำได้ ท้องก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าข้อดีของผู้หญิงท้องก็คือมันจะรับรสรับกลิ่นได้ดีเนาะ เราก็จะชิมกาแฟรู้รสเข้าใจรส เซนโดราเมงนะคะ ร้านพี่ปิโป้ นี่ไปช่วงเปิดร้านนะ โอ้โห เมื่อกี้คือ อยู่อะไรนะ โชยุนะคะ อันนี้คือชิโอะ ปกติอะไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นสายชิโอะนะ แต่ว่า อันเนี้ยถึงกับ ถึงกับยอมเลยอะ เรียกว่ายกซดดีกว่า เพราะว่ากินจนแบบ น้ำหมด น้ำหมดถ้วยอะ ช่วงเปิดร้านยังแบบว่าต้องจองต้องอะไรนะคะ แต่หลังๆเนี่ย ทุกคนแบบ walk in แล้วก็ไปได้เลย เหมือนพี่ปิโป้เขาจะเปิดทั้งวันแล้วนะ นี่ คือชิโอะมัน มันดี โชยุก็สุดยอด แล้วไม่นานมานี้เราเพิ่งไปลองลองไปกินซุปไก่ที่เป็นข้นๆนะคะ ก็อร่อยไม่แพ้ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารแบบสุขภาพนะ อันนี้เป็นคอมบูชาของเพียวรักนะคะ ได้ชิมครั้งแรกที่เฟรนเฟรนเนาะดีมากเลย แล้วก็อันนี้เป็นเมนูอาหารของของที่ร้านนะคะ เขาก็จะเป็นแบบว่า drip เอามีผักมีแป้งมา drip กับให้เราเลือก dip ในสามอย่างนะคะ นี่เป็นเหมือน feel แบบไข่ไข่ อร่อยอ่ะ คือสุขภาพดีอ่ะ
ได้แล้วก็
แล้วก็ปกติก่อนท้องอ่ะเป็นคนไม่สุขภาพดีอย่างงี้ ไม่ได้เป็นคนกินผักสายผักแน่นอน แต่ว่าพอท้องอ่ะ ลูกน่าจะแบบเหมือนพ่อเขามั้ง ชอบแบบกินเนี่ยอาหารนกอะไรเงี้ย แต่มันดีนะคะ ก็ดีต่อร่างกายเราด้วย แล้วก็ไม่รู้ อันนี้ขนมก็ยังต้องมีเนาะ น้องเกลนะคะ น้ำแข็งอะไรก็ยังต้องมี ของหวานก็ยังต้องมีอยู่นะคะ เอ่อ ไม่นานมานี้ก็เจอพี่ที่ออฟฟิศค่ะ เขาก็ยัง พี่จูก็ยังบอกว่าแบบ เฮ้ย ตัวไม่ใหญ่ แล้วเขาก็พูดคำหนึ่งซึ่งน่าสนใจมาก
ต้องมีตอนนึงเราของ
เขาบอกว่าถ้าเรากินดีอะค่ะ มันจะอยู่กับ
ไม่
มันจะส่งไปกับลูกนะคะ มันก็จะแบบไม่ได้ทิ้งให้ร่างกายเราอ้วนอวบแบบใหญ่ตัวใหญ่มากอะไรเงี้ย เขาเลยบอกว่า เฮ้ย ตัวไม่ใหญ่เลย แสดงว่าแบบว่ากินดีมากอะไรเงี้ย ก็ ก็กินดีอยู่ดีเหมือนกันนะคะเนี่ย แพงกินแพง อุด้งเมื่อกี้ที่ร้านโปรดเลยตรงสี่ ตรงยี่สิบสี่ แล้วก็กลับมาฝากท้องที่ใหม่เอี่ยมค่ะ
ตอนนี้ชอบกิน
อันนี้เป็นขนม
ติมกะทิ
ไอศกรีมกะทิที่ร้านสีฟ้าเออ
ก็จะมี
ช่วงหลังไปกินสีฟ้าบ่อยเหมือนกัน
ท็อปปิ้ง ห้าสิบบาท
พวกแบบข้าวหน้าไก่อะไรเงี้ยนะคะ
ตอนนี้ห้าสิบ
แต่ชอบมากคือขนมเขาไอติมอะ
แล้วกะทิเป็นกะทิมากๆมันจะมีแบบ
ไอติมกะทิเขาก็จะมี texture นัวๆ
มันจะมีเนื้อ
แล้วก็มาพร้อมแบบท็อปปิ้งสามอย่างเนาะ ชอบมากเยลลี่ กล้วยเชื่อม แล้วก็บัวลอยเผือกนะคะ ข้าวปั้นค่ะ อ่า ตัวเล็กของเรานะคะ ไม่พักไม่ทันค่ะ ก็กินนู่นกินนี่ ของหวานก็ยังมี อันนี้พิซซ่ามารุมารุนะคะ หรือมารุมารุพิซซ่านะ โอเค พิซซ่ามารุนะคะ แล้วก็เออพวกเราชอบไปกินเอ็มโซเฟียกัน เพราะว่ามันเลือกตามใจเนาะ คือแบบเราไปตรงไหน ร้านไหนก็ได้ แล้วก็มานั่งกินกันตรงกลางนะคะ มากินโรตีจิ๋วในกูโรตีทอดกูราโรตีชาชัก ส่วนนี้เป็นกลืนน้ำตาลนะคะ ก็คือเป็นการทดสอบว่าแบบพวกเราเราย้อยนี่แหละ เป็นเบาหวานหรือเปล่า ซึ่งไม่เป็นเนาะ พากไม่ทันละ ไอติมก็ยังกิน สรุปไม่เป็นเบาหวานตั้งครรภ์นะคะทุกคน อาจจะเพราะว่า ไอ เอฟ เยอะหมายถึงว่า ระหว่างวันอะเยอะกินไม่ได้กินมื้อเยอะเนาะ อาหารเกาหลีนี่บุบาโกมากิบุมาโก อันนี้ขนมร้านโมโม่นะคะ อันนี้ขนมเมื่อกี้คานาเล่ร้าน พังไม่ทันค่ะ ซุกี้ พวกมือซุกี้ ซุกี้กวางเจา ซุกี้แบบบ้านๆเราชอบกินมาก ขนมอ่าราเมงก็กลับมานะคะ แต่ว่าต้องไม่ไม่มันเกินไปอ่ะ อันนี้ล่าสุดของโปรด เครป
กิน
พักไม่ค่อยทันนะเมนูมันเยอะ
ใช้มือกัด
แต่อย่างไรก็ตามค่ะ
กัด
Happy enjoy eating นะคะทุกคน พอเรา enjoy พ่อ enjoy แม่ enjoy ลูกก็ enjoy ค่ะ พบกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ